พพยานอันทางละเท่าใด
ถ้าเหมาถังละพันห้าได้ร้อยแปดสิบแท่งครับ แต่ว่าถ้าเอาแค่ร้อยแท่งอ่ะ ก็แปดร้อยก็ได้อยู่ สวัสดีครับ พบกับผมจอห์นกับรายการ J Story ช่อง เอ็ม J Story นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไป ขายไอติมเหมือนเดิม <laughs> จะไปดูว่า วันนี้จะไปเส้นอะไรนะ แก๊งนางฟ้าจะเจอเขาปะ เราไปดูกัน โอ้ยเมื่อกี้ขับรถชนแมลงเยอะเจ็บตาเลย ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับนี่บ้านหนองนกเขียน มาดูกันว่าเราจะเจอสาวสวยไหมบ้านหลังเนี้ยแถวแถวเนี้ย หลังเมื่อกี้ ลูกสาวก็น่ารักอยู่นะ แต่วันนี้ทำไมไม่เจอวะ ยังเงียบอยู่เลย ยังเงียบอยู่เลย เหมือนได้ให้เหมือนได้ยินเสียงคนเรียกว่ะ ลูกค้าคนแรกของวัน
มีรสทุเรียนถั่วดำรสนม สตรอเบอรี่ เผือก ช็อกโกแลตครับ
เอานมกับไอ้
โอ้กินหลายทุกคนเลย
นมกับเผือก
โอ้
ก็เดี๋ยวเพิ่นสิเอาอันทุเรียนเว้ยเว้ย บอกหอด กินละห้าแต่เอาทุเรียนกินเบิดมือ แค่เท่าไหร่คะ
สิบบาทครับผม
ที่ได้อันละห้าค่ะตาเธออยู่ไหนนะ เอาทิปโหลดหัวกระเตอร์ แต่ห้าอย่าอายขึ้น โอ้ยจะห้าแค่เอาทิปละ
นมกับเผือกเนี่ยเนาะ
จ้า เบอร์ไหน มีแม่มีแก้ซอยลงใหม่เท่จริงไหม มาเล็บเด้อเล็บมาเล็บเด้อ
เฮ้ยคนสวยไปแล้ววะไม่รอซื้อไอติมเลยเหรอเนี่ย
เริ่ม
มาแล้วครับ ไอติมเย็นๆส่งถึงที่
จะกินรสอะไร บ่ไอจะตายอยู่โอ้ยเนาะ
หวานหวานเย็นๆอร่อยอร่อย
มื้อแรกมันก็ไม่ต้องรับเลยนอนไออยู่นี่แล้ว
ร้อยกินอันไหนบอบอ
ไม่กินบ่
ไม่กินหวานไม่กิน
โอ้เพิ่นเป็นโควิด
มัน
เพิ่นเป็นโควิดบ่
เออเบาไปอันอันเบาหวาน
เป็นเบาหวาน เอากินนี่มื้อแรกเขาก็มีต้องนอนอะเด้
อ่า ลูกค้ามาอีกแล้ว
เอาแม่งสุรส
พร้อมครับ พร้อมให้บริการ
โอ้ยถามถามแล้วกูกินไม่ได้
ฮะกินบ่ได้เป็นหยัง
โอ้ยมื้อแรกกูไกลเบิดคืนกูแล้ว
เออเป็นหยัง
เอาจากไม้ครับ
สร้างแล้ว มีแต่ไอสิ
มีทุเรียนถั่วดำเผือก
ทุเรียนแล้วก็ถั่วดำจ้ะทุเรียนสองถั่วดำสอง
ได้ครับ
เป็นไอปลาดิ
เฮ็ดเล็บบ่ แต่ว่าบ่ทันได้แล้วเศร้าหาหน่อไม้ก่อนจังสิมา
หาได้เด้
เขา
เอาเรียก
อากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนนะครับอบอ้าวมาก
บ้านแต่มื้อนี้ก็มื้ออื่นแล้วมื้อฮื้อก็เฮ็ดอันนั้นนี่นะ นั่นละ เออ ไอ้ยาล่ะ อันนี้ก็ซ้ำเด็กกันอันกินไอติมไปไม่หมดสองแท่งแท่งข้าวแทนเนี่ย
ทำของเบาหลานนะ
ข้าวกินเทมันทีละหลาย
เอาใส่ถ้วยไว้โลดผมว่าตากินแซ่บเด้อ
เตอร์พัตเตอร์ละเล่กับพัตเตอร์จะหมดเทิง จอยไม่ยอมผมจอย
กินตัดผม ผมไปเสียมัน
สี่สิบบาท
ใส่ใส่มาเบิ่งดูมือ
มือไป มือไปถือดีแล้วเรา
หกสิบขอบคุณครับ
บ่ายสองเสร็จแล้วไปกันต่อเลยครับ
บุญ บุญมื้อใดอะ
วันที่สิบสี่บุญบ้า
อ๋อ สงสัยมื้อนั้นผมก็สิเมาแล้วแหละ หยุดสงกรานต์อยู่เดะ
ควักแล้วก็ต้องจอดสิครับ
เหมาไปเลย
ทำไมนั่งเงียบกันจังวะ มีคนจะเอาอีกปะนี่
งานหยังน้อเนี่ย งานแต่งบ่ อ๋อ เอาเอาถังมาลงเลยเนี่ยเหมาถังมาลงเลยเนี่ยบนน่ะ
นี่รถยัง
ทุเรียนถั่วดำเผือกนมช็อกโกแลตสตรอเบอรี่
เอาทุเรียน
ทุเรียน มาเด้อพอขาดหนีป๋าก่อนเด้อ
อันเมาอันนี้นะอัน
ผมครับ ถ้าเมานี่ถังพันหาได้ร้อยแปดสิบแท่ง แท่งยาว พันห้าแน่น ให้ไหม้พร้อม
เอาทุเรียนจ้ะ
ครับ หรือว่าจะเอาแค่ร้อยไม้ก็ได้แปดร้อยบาท
ว้าย
แปดร้อยก็ได้ร้อยแท่งไงไหมแม่
เอาทุเรียน เจ๊คนไหนจะเหมาน้ำแข็งจ้ะจะเหมาให้นี่
ครับ
ที่มีเจยังกลุ่มเขาบ่มามื้อนี้เขามาแต่กรุงเทพเขา
เอาเอารถอย่างนะ
นี่สียังไงค่ะ
มีทุเรียนถั่วดำเผือกนมช็อกโกแลตสตรอเบอรี่เอ่อ ยังว่าที่
คือกับเรายังไงไม่ได้
ครับ
พพยานอันทางละเท่าไหร่
ถ้าเหมาถังละพันหาได้ร้อยแปดสิบแท่งครับแต่ว่าถ้าเอาแค่ร้อยแท่งอ่ะ ก็แปดร้อยก็ได้อยู่
ร้อยแทงแปดร้อย
แม่นแปดร้อยเงิน
ขอขอเบอร์โทรหน่อย เดี๋ยวหนูไปต่อรองก็จะ <laughs> เดี๋ยวหนูไปต่อรองกับเจ้าภาพก่อน
เอ่อ ผมก็ยังบ่ได้เฮ็ดโพสต์แบบปิวอยู่
เดี๋ยวหนูจะบอกสมมุติว่าหนูจะเอามืออื่นหนูจะโทรไปบอกมือนี้
ได้
ไหม
ได้ครับ
โอเค
ได้
ศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดค่ะ
ศูนย์เก้าเจ็ด เดี๋ยวผมยิงไปไว้เลย พี่พี่ยังครับ
อบอบอบ
ผมว่าเอาเฟซไว้ดีกว่าเพราะผมอัพทางเฟซนำอยู่
ค่ะ
ขอขอเฟซนะครับ
วิภาพร
ว่างว่างพิมพ์ปะพิมพ์ได้เนาะ
เอาอะไร เอารสยัง มีรสยังรสช็อกโกแลตรสทุเรียนรสถั่วดำเอารสอะไร
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ได้ครับ
สิบบาท
ร้อยห้าบาทก็
จริงผมก็อัพลงกลุ่มล่มเก่าอยู่ตลอดอยู่ดิ
พ่อค้าอยู่บ้านไหน
อยู่รูปปึงเนี่ยครับ
ว่าทำไมไม่ไป ทำไมไม่ไป เน็ตพ่อค้าบ่ไปเอาช็อกโกแลตมาอยู่เอาอะไร
อ๋อ
เอา
นี่นี่แม่นบ่ครับ
จ้ะ
โอเค
เอาช็อกโกแลตแล้วเหรอ ไม่เอาหรอกมันเปื้อนช็อกโกแลตนะ ซื้อพูละห้าบาทซะไป
เดี๋ยวผม
เมิดอยู่บัดแทงใหญ่นะ บ่เป็นหยัง เออสั่นแม่เอาก็ลูกก็ได้ เอานมดีกว่าไม่เอาช็อกโกแลตหรอกมันเปื้อนหรอก
ไม่เอานมนั่นแหละ
เอานม
บีมาก็รอไม่บีแล้วโทรไปเดี๋ยวนี้
ขออนุญาตโฆษณาก่อนจักคราวเด้อ ท่าก่อนเด้อ
เท่าใดก็สิบสิบสิบร้อยร้อยห้าสิบนะ
พันห้าได้ร้อยแปดสิบแท่ง
สิบแปดต่อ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  ต่อสิบแล้วก็เปะร้อยร้อยต่อแปดร้อยใช่ไหม
ใช่ครับผม
เดี๋ยวไปต่อรองกันไปหาเจ้าภาพต่อรองกัน
เดี๋ยวเด้อ เอ๊ะอยู่นี่สัญญาณวันทุคอคือบ่ดีวะ
โอ้ยมันบ่ค่อยมีเด้อค่ะแต่ว่ามันมีแต่ทูวันทูคอกับดีแท็กจะหายเลย กินบ่ กินไหม
ไปกินอยุดได้ไม่มีเงินไปนั่งกินน้ำครัวก็ได้
เอาละ เลอะเลอะเอาแม่สิใจเถอะ
เบอร์ผมผมยิงไว้นะสิลงท้ายด้วยแปดสามหนึ่งแปดด้วยครับ
ค่ะ
ผมยิงไปแล้วล่ะ อ่า เอารส
เอานม น
นม
เอานมค่ะ
ใครเอาช็อกโกแลตนะเมื่อกี้ ช็อกโก้ครับ
ของของหนูตัด
ได้ นม นมตัดบ่
จ้าแบ่งกันเนาะแม่กับลูกเนาะ โอเคไหมคะ
คุณแม่เอาไหม
เอาสิแม่ก็เอาอะลูกยังเอาเลย
คุณแม่พี่เจออยากเอา มีอย่างเดียว
มีทุเรียนถั่วดำเผือก นมช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ แล้วก็ใบเตยครับ
เอาสตรอเบอรี่
ได้ครับ
อ่ะ
คุณแม่เราจะเอาสตรอเบอรี่
โอ้ไม่เอาหรอกอาจารย์แล้วนี่ของหนูไปจ่ายให้พี่คนเสือเขียวเราเสื้อเขียวด้วยครับเนาะ
ครับ
อยู่บ้านลูกปึ้งติ
แม่นครับผม
อืมหอม
เนี่ยพวกมันมีกินบอกกูว่าจะกินเต็มกิน
เอาเอาช็อกโกแลต
ได้จ้ะช็อกโก้
ไปเอาอย่าง ช็อกโกแลต
อร่อยทุกรส ขอบคุณครับ
แต่ว่ามันลูกปึ้งตะเกาก็ได้เป็นมูไลผลอยู่ตะเการุ่นเขาอัน รุ่นใหญ่พุ่นละวะ
อืม
รุ่นเขาเบาสาเบาสีพุ่น
ป้า ป้าผมกับมักไปบุญนะป้าปัจจัยปฏิก เขาประภาจั่งซี้แหมไปพันธุลาจั่งซี้นะรู้จักอยู่บ่ <laughs> โอเคครับ
อันเสาเลขก็ฮู้จักกันตั้งแต่น้อยๆอันเลขนะเลขหนีเบาโบนะ
อืม
หลายคนอยู่
โอโอเคครับ มึง ครับ ขอบคุณครับ
วันที่สิบสี่พุ่นละกันแล้วนี่ก็
ครับครับ
ไปกันต่อเลยครับ
ป้าอยู่ป้าอยู่บ่
น่า กินไอติม
ไม่จะบาทครับ
กินไอติมอยู่บ่ลูก
แท่งละสิบบาทครับผม
สิบบาทครับ นะเอาหาใหม่ครับหาสิบบาทครับ
ขอบคุณครับ
นีน่าเอ้ย
เติมเงินเยอะๆเติมเติมเติมเงินเยอะๆว่า จะ
มึงเคยมึงกินมึงเคยกินกับไอติมโบราณอยู่หน้ามาแม่
เอารสหยังแน่นี่ ถั่วดำทุเรียนเผือกนม
ก็เอาหมดโทษถามแต่ว่า หนูเอาได้เอาอย่าง
ยายเอาหยัง เอาถั่วดำบอก จ้าถั่วดำสอง นีน่าเอารสหยังลูก
ไหนอีน่ะ
เอานมมาลูก
เอาแม่
รอถามลูกอยู่ ลูกไม่ตอบเว้ย
บ่ได้ยินบ่ ถั่วดำสองแล้วก็
หน้าไม่มาเอาเลย
ทั่วครับผมทั่ว จะใช้ได้ก่อนเงินจะบาท บาท
โอ้
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ ครับผม
ครับ
ไหนหน้ามาไม่หน้าเอ้ย
ป้าอายุป้าไล่ไล่ไล่ อายุมาแม่มาแม่แล้วปัจจัยดอก
เอาลูกมันไปเลย
มาเด้อมาเด้อ อันใหญ่เนี่ยเจ๊ก่อนก็เจ๊เจ๊กันแล้วก็แล้วก็เป็นหลอกกันขึ้นก่อน ว่า หลอกได้เลย ตามไปกินก่อนแล้วก็ก็ตามเจ้าไปกินก่อนเลย เนี่ย
ผมก็แล่นมื้อสุดท้ายแล้วได้มื้อนี้สิหยุดสงกรานต์คือกันเด้
ก็เอ้ยบอกไม่ได้ครับ
<laughs>
ไม่ได้ครับ
ฮะ
ไม่ได้
อยู่ลูกปึ้งครับ
ลูกเบิ้ง
แม่น
บ้านนี้บ้านมีน่ะ
แม่น
โอ้ยแม่ติวกันเว้ย
บ้านเชียวเลย
ครับพ่อพ่อจะเกาะพ่อเจียวน่ะ
<laughs>
มาเชียววี่
มาดู
เอารสนมจ้ะ
มา
มาเชียววี่
หนึ่งแล้วก็ทุเรียน
มาทีวีน่ะมันใจอยู่บ่
ลีเหรอ
วีวี
วี
มี
เออ
ตะวีตะวีบ่
เผือกอยู่ป่ะจ๊ะ
มีครับผมเผื่อมี
ผมไปลูกเบิ้งน่ะ
รู้จัก
ใส่ใส่
ถามมาเด้อถามว่า ถามมีน่ะถาม
อันนี้อีหยังนมบ่คะนม
นม
ถามสั้นน่ะถามว่ามันสั้นบัก
อันนี้
บักกาไปเพลบักสอบรถเจ้านี่แหละ
ทุเรียน
ถามมีมีก็
ในวีอินทิวน่ะ
เออ
หมีเหรอพ่อบักโจบี้บ่
เออมีน่ะเออมีน่ะ
วีอินทิวละ
ผู้ใด
เจ้าหัวจ้าบอกบักดิดบักบักเต้นเจ้าก็ยังเป็นเหล่าเราก็ได้เออว่าทางรอดเลย
อ๋อ
เออเออเสียอะไร
รู้รู้
อะไรอย่างนี้เราเป็นอะไร
ตรงนี้
หมู่ผมบ้านนี่กับบักบักบักเต้ยอ่ะ
ไป
บักบักตัวน้อยนะบักเต้ยอะตัวน้อยๆไหม
เต้ย
ที่ไปอยู่บนโคกอ่ะ
โอ้ยลูกกันบอกลูกกัน
เฮือน เออเนี่ยที่มีรถไถจ้ะ
ลูกกัน โอ้ย ลูกกันเขาได้เชิญนี่พวกเขาต่ำนี่
ซื้อแม่นหรอวะเออยายชินนั่นแหละ
เออนี่แม่โอ้ยแม่แม่เสร็จโอ้ โอ้เข้าใจแล้ว
เออรุ่นผมหมู่ผม
บอกโอ้โอ้
ผมก็ฮ้องกลับมาจากกรุงเทพ
บอก
มาอยู่บ้านมาเฮ็ดน้ำพ่อบัดนี้
โอ้ย แม่จะ
<laughs>
ยุ่งเรียกกันเลยแหละอยู่ว่าเฮาก็ดีกว่ามั้ง
ผมเฮ็ดอยู่พุ่นแน่บ่แม่นกรุงเทพซะดอกอยู่กัมพูชาพุ่นตะกี้
โอ้ ตั้งตั้งตั้งเลยเขาขายอะไรมั่งหมดกูมือเลย ไปก็ได้บอกว่านั่นน่ะ
โอเคครับ
เออเอา เอาอยู่ป้าเอาอยู่เอาครับอ่ะ
ห้าสิบ
เอาแล้วเอาแล้วปู่
เข้าแล้วครับเจ้า มาแถมบ่มาแถมบ่
หืม
พี่น้องมาแถมมาไปหนึ่ง
<laughs>
เอาแถมดูเอาแถมไอ้ดูเอา
เอา
ป้าเดียวกันเอาแถม
คันได้ว่าได้พ่อแล้วก็มันก็สิได้แถมแล้วสะ
เออนั่นแหละเอาอย่างเอาแถมเลยครับเจ้าหน่อยเออไม่ยังเจ้าหน่อย
โอ้น้ำมันก็แพงได้อบาทนะ
โอ้ไปโอ้ ยาวมันจะเลย
<laughs> ได้ผมให้ซ้ำ
เออแถมแถมครับเจ้าหน่อยเออนั่นแหละ
บ่ว่าแถมละ ซ้ำเอ่อให้ให้กันนี่ละ
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
ซ้ำให้ละซะ
โอ้แถมมาโคกแถมลูกบึ้งเดี๋ยวทำ ทำอ้ายได้พูดนี่หูจ้างพูดนี่
เนี่ยซ้ำให้อ้ายกินนี่ละซะ
เออนี่แหละมันคืออะไรพ่อกัน
มื้ออื่นกับบุญบางโคกเด้
เมื่อไหร่
มื้ออื่นน่ะ
ไม่ยังเบิ่ง
หมอลำสิ่งยามมื้อแลงตัว
บอกอันคนใส่ใส่พวกนี้ไม่ใช่ใส่ใส่ได้พวกนี้ นี่
ฮะ
นี่ไม่ใช่ว่าใส่ ใส่ใส่นี่ใส่ใส่พวกนี้นี่
ใช่เหรอ
เออใส่ใส่มาโคกเลยนี่
อ๋อไอ้ของมวยไซบ่
เออ เออนี่แหละไม่ใช่ของโคตรเอานี่
เอา
ไม่ใช่เขาได้พวกนี้ พวกไม่ใช่เขาพวกนี่
ไอ้ไซ เฮือนอยู่ตรงข้ามเฮือนลุงจอยน่ะเหรอ
เออนี่แหละ เอออยู่ข้างโรงเรียนนี่แหละ ผู้ซอยใส่น่ะ
ซอยใส่
เออเออผู้ซอยใส่เออนี่แหละ
อ๋อ รู้จักกันอยู่
เขาเป็น มุดว่าเขามาล้างเขากันเมื่อวานก่อนเนี่ยบ่นี่แหละว่าเนี่ย
พ่อกันแนบแดกับวัดดีด้วยไอ้ไซอ่ะ
เออนี่แหละเขาเขาพี่เขารู้เนี่ยดีแล้วก็ยาดีแล้ว
คุยโดนหลายกะด้ออีกเดะนี่
ดีแล้ว นี่แหละก็ยังอาจจะดีเอง ก็ยัง
ถ้าเต้นรถแห่เขาอยู่โคกอะเขามีรถมาแห่เด้
บอกอยู่บ้านเขียนเขาเขาว่าก็จีจี ก็เงี้ย เดี๋ยวไอ้ซื้อเอาเนื้อ พันหนึ่งแล้วเดี๋ยวลงไปแล้ว
เดี๋ยว
มาเด้อมาเด้อได้
ถ้าถ้าบักเต้ยมาหรือหมู่บนโคกพามาสิได้มาอยู่
บ้าเลย บอกอ๋อเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวเออยังเดี๋ยว
แต่ว่าแต่ว่าวางโปรแกรมไว้แล้วนี่
บอก
มื้อนี้เฮ็ดงานมื้อสุดท้ายอาจสิหยุดประมาณ สามสี่ มื้อพู้นล่ะ
เออยังเดี๋ยวไม่ยัง
โอเคครับ